ด้านหน้าค่ะและเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาใส่สลักลูกบอลเพื่อแสดงหมายเลขต่อไป
มาลุ้นเลขนำกันเด้อบาดนี้
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
<laughs> เบิ่งเซียนเลขเพิ่นสิลุ้นเลขบาดนี้
ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ตามนั้นหมดแล้วก็ สอง
รางวัลนี้ให้มันได้จักสิบรางวัลใครได้เนาะ สิบเทียแม่ สิใครอยู่
บอกหน่อย
ทั้งหน้าห่างละหาทั้งหน้าทั้งหลังก็ห่างสิสิมีสิทธิ์อยู่
สองศูนย์ สอง
อันนี้เดี๋ยวสี่เทียนึงวะนี่แม่ เอาท่าหยังหัวหน้า โอ้ยสั่งเนี่ย
เบิ่งส่วนเซียนเลขสิลุ้นเลขบัดนี้จะเฮ่บ่ ไม่ได้ นั่งคำข้างบ่โอ้ยบ่
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
เย้ยได้
เลขที่ออก สองสองศูนย์
โอ้ยหาเดียก
สองสองศูนย์ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
หอบซาด สี่สิบใบกูจะไปทิมแก้วแล้วเนาะ
สองสองศูนย์
สองสองศูนย์บ่
เออ
โอ้ย
หากินแม่ง
เลขติดศูนย์แล้วบัดนี้
ต่อไป ประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
ตัวที่สองค่อยแมน
โอ้ยของหามึงเอ้ย
ถือว่าเลขหน้า
ศูนย์ศูนย์เจ็ดก็บ่ได้น้อยสองสองศูนย์
เอาหาเก้าศูนย์มาตัดบาน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
ได้เลย
บ่ได้ไก่หรอกบ่ไก่เลยงวน มันเป่าควันไหม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
มันบ่ใกล้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แค่ศูนย์ศูนย์เก้า
สี่สิบสองตัว
เอาหากับศูนย์ไปตัด
เที่ยงนี้บ่ดังบ่
เออได้ได้ได้เลย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
บ่ดัง
มาเลยหาศูนย์
หลักที่สี่
ศูนย์ได้ซื้อแต่หลักศูนย์หลักหาไม่ได้ซื้อ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สี่และหลักที่หกออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
ราคาดิ
จะซื้อแต่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองซื้อสิบสองตัว
ราคาดิ ฮะ นี่
มีหาบ่นี่
หาได้หาหกเลย
หก
หาก็หกเลย
สาม
มีผู้ใดต่ำจากคนบ่ <laughs> ให้หลายคน
ซื้อเลขยี่สิบใบบ่มีอยู่นี่บ่มี ดูยี่สิบใบคุณก็บ่มีจังซี่ บอกทางอย่าง
โอ้ยเขาซื้อพี่ยังกันอยู่แต่มัน
ซื้อเป็นสองสามร้อยใบก็ยังบ่ถืออยู่
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
เออเอื้อน ยังเอื้อน
ที่บ้านนั้นโทษมันไปขายบ่ได้เหมือนพ่อแผงมันก็เอาขึ้นมา
เลข ที่ออก
อืม
คือบ่ถือพ่อบาทเนาะ
มันขายยากเนี่ย
แม่นบ่ล่ะ
อืม
เอาฟัง
ฟังบ่เนี่ย
หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองเจ็ด ฟังอีกครั้งค่ะ
สองหกบอก
โอ้ย
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
มีแต่สองไอ้ต้อยบัด
จะได้ซื้อเด้อ
ตาย
เลขที่ออกหนึ่งสองเจ็ด
เอ้า
เหลือไหนสองบ่
ฝันเห็น
มันยังคือสองเจ็ดมั้ง
คือออกไปซั่นน้อบัดนี้เลข
รางวัลเลขหน้า
หนึ่ง
ฮะ
สามตัวออกไปครบแล้วสอง
สองเจ็ด เราหนึ่งสองเจ็ด
เจ็ด
ครั้งค่ะ
มันมันบ่เป็นสองหกบ่
กับสองนี่โดนแท้ๆอ่า
ต่อไป จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้ง
มาสองแล้วมาสองแล้ว
เจ็ด
ฮะ
เงินรางวัล
เจ็ด
<laughs>
โอ้ยหาแดกมึงเอ้ย
รางวัลละสี่พันบาท
เห็นบ่เขาเขียนนี่ เห็นบ่นี่
เออก็จะอาศัยผู้พุ่นละหูบ่ดีพ่อครับผม
โอ้คำซื้อลอตเตอรี่ถึงสองเจ็ด
โอ้ยเนาะสองสองเจ็ดกับอะไรตัวนี้
โอ้คือบ่เก็บใบบักตัวไปกินกับลาบ
ที่บัด
ซื้อสองสองเจ็ดออกหนึ่งสองเจ็ด
หาเอ้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
ยก็พ่อไปปิดมัน บ่ขนมดมอยู่
หาแดกเอ
แต่เด็ด้หลังออกเลยโอ้ก็คงบ่ดี
ย
บ่บวงนี้
มาแล้วมันเบื่อเราไปกินเพื่อน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
มาได้เก็บเข้าไปน้ำได้วันนี้เด้อ ปิดเอาใบ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สามและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ
สิเฮ็ดให้เบิ่ง
ตัวนี้แหละตัวสำคัญเนาะ
บ่แม่นบ่แม่น
ไปแล้วเฮ็ดแล้วดีแล้ว
เพราะว่าจะติดตัวใดเลข เพราะบ่มีสี่มีแปดซั่นนี่
ท่านเฮ็ดดอกมัน
เบิ่งดูผู้เจ้าเพิ่นก็เบิ่ง
อืมกระยามัน เลขอันนี้มันก็ เอาเลขล่างครับหรือเลขล่างเดี๋ยวมีแห้งดอกครับบ่ถือนี่เนี่ยหล่นละมัน
เลขบนนี่
บทบ่ฟังแม่มันล่ะ
นั่นเบิ่ง
แก
หลักสิบ ฟังเบิ่ง มันสิออกบ่
เอาเจ็บสิ
อืม
ฝันบ่มีแนวใดจ้าแนวเขาไร
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
อ๋อ
เลขที่ออก แปดห้าสาม
นั่น
อืม
แปดห้าสามฟังอีกครั้งค่ะ
บอกแล้วห้าสามคูณห้า
รางวัลเลข
เว้ย
ต่ำเลย
ท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
บ่ใครเสียแนว
เลขที่ออกแปดห้าสาม
ออกไปแล้วหาสามวันนี่
โอ้ยห้าสามออกไปแล้ว
มันว่ารักสิบ
โอ้ยบอกแล้วมันกอกอีกเลขสิบตัวนึง
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยาง
ด็อกเตอร์มันว่ารักสิบมีบ่มี
คือเก่า
หาสามเห็นว่าหาสาม
หมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด
มีแปดมีห้ามีสามแล้ว
สิบ
ออกรางวัลเลขท้ายสาม
มีสามหก
ถ้ามันไปหาเรียกลอตเตอรี่สิบ่ได้อยู่บ่ล่ะแปดห้า
ตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
จะไปแย่ง
สาม
ส
กัน
เป็นแต่
าม
ได้
ถือที่นี่งวดนี้เนาะ
หก
เออ
เจ็ดว่า
มันมีอยู่เนาะ
หาสามนี่ก็น่าซื้อลอตเตอรี่ซะดิ
สาม
ซื้อกันยังเขาบ่ได้ซื้อสองตัว
แต่ว่าสามตัวแปดนี่มันจะเข้าให้เฮาบ่ตอนละ
นี่มันถึงเลย
ต้องว่าเนี่ย
แปดถ้าไปพ่อหาสามหลายๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขียนเลขอันนี้บ่ออกแล้ว
กำเอามันหามี
แล้ว
จะใช้
ห้าแปด
มันจะออกใส่ซุ้มนั่น
อุปกรณ์ออกรางวัล
พ่อ
หามี
หลักที่
เขียน
ห้าแปดสาม
สอง
ไม่
ซื้อ
มันออกใส่
ง่วงเขา
ลอตเตอรี่ออกแล้ว
ซุ้มนี่บาทซุ่มสามสี่ตัวนี่ หนึ่งสองสามสี่นี่
จะมาอยากเนาะ
ถือว่าหลักสิบ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
ปืนไม่บาทแล้ว
ยัง
ยิ่งไว้ซุ้มนี่บาท
นั่น
ยักเข้าแล้ว
แต่เบิ่งมันจะออกใส่กันเด้อพอไอ้บาทเจ้ามุเจ้า มันจะลามึง
ยังกระจ้างดอก
เอาแปด
เรียนมาดีแท้
แปดห้าสาม
หลายตัว
ออก
มันต้อง
เลยตัว
รางวัลหลักที่
มาตัวหนึ่งนี่เนาะ
สามสี่สอง
สาม
แต่เบิ่ง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ส
ตัวมา
<laughs> จักสิหาหยังแปดหยังละ
องหลักที่สามและหลักที่สี่ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
สามสี่สองตัวนั่น เรียกด็อกเตอร์ผสมกัน ห้าตัว ห้าสามสิบห้าตัว
ตัวนี้ตัวไหน
ฮะ
ตัวนี้ตัวไหน หกคน
ตัว
ตัวนี้ตัวยัง
ตัวห้า
ห้าสามหก
นั่นแหละเบิ่งมันออกกัน
นี่ตัวยัง
ตัวหนึ่ง
นี่ตัวยัง
ศูนย์
นี่ตัวยัง
แปด สอง เบิ่งมันออกอย่างไร
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก
สาม
หกสองสาม
โอ้ยไปน้ำมือเห็นนี่เต็มของมึง
โอ้ออกไปเบิดเลยเลขซุ่มซื้อ
ตัวครั้งที่สองเลขที่ออกหก
บ่ไก่จักแนวเลยเด็กสี่สิบใบ หาโลกอย่าง
สองสามก็ออกมาแล้วสองสาม
ตัวออกไป
บ่บ่มี
ได้
จักเสีย
กำนัน
ทำการออกรางวัลเลข
เขียนเลขศูนย์ไว้นะอ้ายเลขล่างน่ะเขียนศูนย์ไว้สักก่อนนะ
สองพันบาทค่ะ
ฮะ
เขียนศูนย์ไว้สักก่อนบอกว่าเขียนศูนย์
งวดก้อนได้ยังดอกเตอร์
จักแล้วล่ะศูนย์หยังล่ะ
เขียนศูนย์ไว้อ้าย
งวดก้อนได้ยัง
เก้าสามแปด
เขียนศูนย์ไว้ เลขสองตัวน่ะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
เออ
เขียนศูนย์ไว้
บ่ไปใส่แล้วกี่สิแตก
เก้า เก้าสามแปด
ที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่และหลัก
กี่สิแตกไว้
รางวัลเลขท้ายสองตัว
สี่เป็นว่าสี่สิบใบเนาะ
ทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักที่
สี่
นางสาวพัชราวัลย์สุขันธรักษ์ผู้จัดการทั่วไปสมาคมอุตสาหกรรมเป็น
เสียงไว้ดี
บ่อันเลขเจ้ามันมีตัวไหนก่อน
หน้าเขามีหลังเขามี
เรืออากาศตรี
หนึ่งสองเจ็ดนี่มันเป็นสองสองเจ็ดจ้า มันเป็นหนึ่งสองเจ็ดแต่
สามเก้าแปดบ่
มันมูนี่มันมีแปดห้าสามก็มี
เจ็ดเก้าตัวเดียวตัว
เก้าตัวเดียว
มีสามมี
ฟังฟังกันนั่นฟังมานี่ฟัง
เก้าเจ็ด
อย่าเถียงกันจ้อง
แปดเลย
เศร้าเศร้ากันน่ะ ให้ฟังเลขบักบาทเนี่ยไปหยังสิตายทีเดียว
เขียนเลขศูนย์ไว้นะ
นั่นนึงไปดับไปได้
เขียนเลขศูนย์ไว้นะ
ไม่ได้เก้าตัว
เออให้ฟังบาท
คือก็ไม่ออกก็ได้เก้าเจ็ดเก้าแปด เออมันก้อน
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกกันยายน
ผมมือมาแล้วเด้อขอถึงเด้อ
ห่านไป
เลขที่ออก
ฟังกันเนี่ย
สี่แปด
ศูนย์
หนึ่งหกเรื่องจะออกว่า
สาม
เฮ้ย ออกห้าเจ็ดอีก
โอ้ยหาเจ็ดหาเจ็ดหาเจ็ดเอ้ย
ห้าเจ็ด
โอ้เลขไข่หลีเว้ย ห้าเจ็ดบ่
ออกอยู่นี่ดี
เออ
ซื้อบ้านตะแบงนี่หนึ่งห้าเจ็ดตัวละ
รางวัลเลขหน้าสาม
แม่นบ่หรือบ่สอง
โอ้ยหาเจ็ดกูอะไรเนี่ยครับ
หาเจ็ดหาเจ็ดหาเจ็ดบ่ได้บ่ได้บ่ได้ซื้อเจ็ดหา
หาเจ็ดเห็นแล้ว แต่ว่าบ่ซื้อล่าง เออ บักนั้นได้หมื่นนึงหั่น
โอ้ยนั่นล่ะมันได้แต่ตัวเนี่ยนั่น
โอ้
บ่ซื้อหาเจ็ด
ได้หมื่นนึง
เฮ้ย ซื้อหาหนึ่งไหมเฮาบ่ซื้อเจ็ดหาเฮาสิไปซื้อหยังแม่นบ่
เออ
มันไปคือไปซั่นบัดนี้
หาเจ็ดคักๆล่ะเนาะ
เสือกเลขดังเขาก็เก่า
พ่องูแล้ว เขาขายให้เด้อพ่อเอ้ย
มันหาเจ็ดบ่นี่
แมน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 
เอ้ยสิบเอ้ยเดี๋ยวนึงไหนเลขใครมันให้ดวงเราแม่บ่ได้
เข้าไปเนาะ
เจ้าบ่ซื้อ
เอาไปใส่น้ำเลือดแหลมไง
นั่นแหละอย่าทำกันหาเจ็ดเอา
โอ้ย
กูก็ซื้อละกูซื้อแตะบน
บนล่าง คือว่า นั่น
โอ้ยก็ถือแล้วซื้อหาหนึ่งคนเนาะ
อันนี้บ่นี่บ่นี่
แล้วนะคะท่านประธานกรรมการ
นี่เรียกกันบ่มีหาเจ็ดของเจ้านี่หยัง
บ่มีเขาบ่มีหาเจ็ด
เออเลขไทยเจ็ดวะ
ได้สิบตัวบ่
แล้วค่ะ
สิบ
จากนั้นเจ้าหน้าที่
โอ้ย
จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการ
ให้กูได้สอง
ว้ายว้ายว้ายมันได้สองพันอยู่
แล้วนะคะท่านประธาน
พอแล้วมึงต้องให้กูได้สองพัน
จะนำ